ค่ะกลับมาเบรกนี้อย่างที่เรารู้กันว่ามีข่าวใหญ่ข่าวโตว่าเปลี่ยนมือผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand เนาะเป็นบอสณวัฒน์ทุ่มเงินไปหนึ่งร้อยแปดสิบล้าน
โอ้ นะ เยอะมากคุณ
โอ้โหคุณพี่ค่ะจ่ายค่าลิขสิทธิ์มาถือครองพอประกาศออกมาเท่านั้นแหละปึ้งแฟนนางงามอุ้ยตกอกตกใจบอกว่าช่วงที่มันเปลี่ยนผ่านอะไรแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ในวงการนางงามแต่สิ่งหนึ่งที่เขาเป็นห่วงกันก็คือน้องโอปอลสุชาตาถามว่าเป็นห่วงโอปอลทำไม
จ้ะ เออ ทำไม เออ
คือเรียกได้ว่าในแต่ละปีการประกวดเนี่ยมันต้องมีซีนใหญ่รุ่นพี่นางงามมาอำลาตำแหน่งถูกไหมแต่พอเปลี่ยนถ่ายมาเป็นเจ้าของคนใหม่ที่ถือลิขสิทธิ์เนี่ยหลายคนกังวลว่าอ้าวแล้วน้องโอปอลเนี่ยที่เคยเป็นแบบว่าเด็กที่ประกวดในลิขสิทธิ์เก่าเนี่ยจะมีซีนนี้กับเขาบ้างหรือเปล่าอย่างที่รู้กันลูกสาวเราก็ไปสร้างปรากฏการณ์ถึงต่างประเทศถึงต่างชาติเนาะงานนี้ถ้าให้มันสมถารุ่นพี่ก็ต้องมีการขึ้นพูด speech ขมวดจบปิด job อย่างสมบูรณ์สักหน่อยงานนี้น้องโอปอลมาตอบแล้วนะคะว่าเอาจริงๆไอ้ซีนใหญ่ซีนโตที่หลายคนคาดหวังเนี่ยโอปอลไม่ซีเรียสเลยแต่ถ้าถามว่าได้อำลาตำแหน่งจริงๆก็จะถือว่าเป็นกำไรค่ะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ขอให้ขึ้นอยู่กับผู้ถือลิขสิทธิ์ใหม่รวมไปถึงให้ทางผู้ใหญ่เขาคุยแล้วก็ตัดสินใจกันดีกว่าค่ะท้ายแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดของโอปอลคือทุกอย่างมันปิดจ็อบไปตั้งแต่ที่ประกวดกองใหญ่จบไปแล้วค่ะก็ทิ้งท้ายไปกับการแสดงความยินดีให้กับคุณณวัฒน์ในการสร้างสรรค์เวทีนางงามอีกด้วยค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่มากๆในครั้งนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับทางพี่ณวัฒน์ทาง เอ็ม จี ไอ ด้วยที่ได้ถือลิขสิทธิ์ไปนะคะ ในปีต่อไปนี้ คือถ้าเกิดได้ได้อำลาก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วก็เป็นเรื่องดีในการแบบดำรงตำแหน่งของเราอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องเข้าใจว่ามันเป็นการเปลี่ยนผ่านของยุคใหม่เนาะ อันนี้ก็ต้องแบบแล้วแต่ทางผู้ถือลิขสิทธิ์คนใหม่ แล้วก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่เขาคุยกันด้วยค่ะ เราปิดจ็อบทุกอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่ตอนที่บินกลับมาถึงที่ไทยแล้ว เรารู้สึกว่าสิ่งสำคัญที่สุดของการดำรงตำแหน่งเนาะช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราไปที่ต่างประเทศ แล้วก็ไปประกวดบนเวที Miss Universe อะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราทำเต็มที่มากๆกับตรงนั้น แล้วก็ทุกอย่างที่ผ่านมาคือปิดจ็อบสมบูรณ์แล้ว ต่อไปนี้ก็คือต่อให้ได้อำลาไม่อำลาทุกโอปอลก็ยังอยู่นะคะทุกคนอย่าลืมโอปอลสุชาตา